สังฆังภันเต
ยังพันเต
อุปสัมปทา
อุปสัมปทา
ยาจามิ
ยาจามิ
อุลุงปทุมัง ทัง อุปสัมปทา
อุปสัมปทา
ยาจามิ
ยาจามิ
อุลุงปทุมัง
อุลุงปทุมัง
ภันเตสังโฆ
ภันเตสังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
โย เม เตสังโฆ อายังสาวโก อายสมโตนิตยสาอุปสัมปทาเตโก ยะติสังฆสาปะปะปะมาโล
นัตถิ
อวุโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ทุติโสสิ
อามะภันเต
อนัตโตสิ
อะ อามะภันเต
นาสิราชปโต
อามะภันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุ ปริปุณณเวสติโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณณเตปตจีวรัง
อามะภันเต
สาวรกาอุปสัมปทา กาย
ถวายพระเลยอ่ะครับถวายองค์นี้ก็ครับถวายองค์เดียวก็ได้ครับอ่ะครับอ่ะรับ
สังฆัง
โยมโยม กราบพระพร้อมกันครับกราบพระท่าน ครับช้าๆมือ ให้แม่จับด้วยให้แม่จับด้วย จับต่อต่อได้จับต่อต่อได้ครับ แม่มั่งแม่มั่ง แม่ต้องเอาผ้าพระมีผ้าพระพระนั่งลงก็ได้ครับ วางที่มือจับ วางก่อนครับ สาธุสาธุครับ เปิดประตูเลยครับเปิดประตู หนูเปิดประตูเลยครับเปิดประตูเลยครับ อ่าครับอ่ะนั่งไงดีครับ อ่านะ อ่ามองกล้องครับอ่าคนนี้มองกล้อง มองกล้องนะครับอ่านะครับหนึ่งสองสามครับอ่าพื้นที่แคบไปนิดหนึ่งครับ อ่าครับอ่านั่งได้เลยนั่งได้เลยครับ โอเค อ่าน้องหนูเข้าไป อ่าเดี๋ยวกล้องแพนแพนเองนะฮะอ่าครับ อ่ามองกล้องนะครับมองกล้องหนึ่งสองสาม ครับ ครับ อืม
มอบรถให้หนึ่งคัน
เอา
เฮ้ยยกผมลงก่อนเร็ว
เอายกกงลงมา อ่า ครับอ่า
อ้าวเออ นี่เขาจะใส่เต็มตอนผสมน้ำดอก
อ่าค่อยๆใส่อ่ะใส่ด้านหน้าใส่ไปก่อนครับอ่าครับ เดี๋ยวพระค่อยๆเดินมาเดี๋ยวก่อนนะครับ ครับโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าใส่เลยนะครับ
ใจนะ
หนูหลบนิดนึงหนูหลบหนูหลบนิดนะครับหนูหลบหนูหลบนิดนึงอ่าครับอ่านิมนต์นะครับ โทษนะ
เป็นพระแล้ว
เห็นพระแล้วเนาะ
อ่านิมนต์หมดวัด
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวก่อนยังใส่นิมนต์เดินครับ
เอาให้เต็มย่ามเลยนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่าครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับพรุ่งนี้รวยแล้วอ่าตรุษจีนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย ครับร่ำรวยนะครับ ครับ
เดี๋ยวเอาลงช่อง
ยังครับหมดแล้วยังครับ เชิญครับเชิญครับร้อนร้อนร้อน อ่าครับอ่าต้องพร้อม แล้วตรงนี้ไม่มีตากล้องใหญ่เหรอกล้องใหญ่มีไหม
หนูมาลูกมาแป๊บนึงมา
เอาเร็วเร็วเร็ว ครับนั่งด้านหน้าได้ครับ มองกล้องครับหนึ่ง อ่านั่งได้เลยครับ อ่า โอ้ลูกหลานเยอะครับอ่านะครับ อ่ามองกล้องหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ อ้าวเรียบร้อยครับเชิญครับ โมทนาเดี๋ยวหลวงพ่อหลวงพ่อตรงนี้ เดี๋ยวได้รูปเดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวขอเบอร์ได้เลย
โมงนะเก้าโมงฝา
แม่นั่งแม่นั่งบน
อืมนั่นนะ นะครับ เอานะ พร้อมยังหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง
เดี๋ยวนะครับ หนึ่ง สอง ดูครับ หนึ่งสองสาม มองกล้องนี้หน่อย นะครับสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่เอาหน้ากากออกเลยจะรู้หน้ากันไหมเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้ไม่มีถ่ายอย่างนี้แล้วนะ ไม่มีฮะนี่รูปนี้รูปสวย
กันนี่กันมานี่นี่นี่ มาแล้วมา
อืม อ้าวครับเอาพ่อเข้าบ้าน